อืมสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน แกงเครื่องในไก่พี่น้อง แกงเครื่องในไก่ใส่ฟักพี่น้อง ใส่ผักบัวผักอีตู่ แกงแบบบ้านๆเลยพี่น้อง เมนูบ้านๆ แกงหอมๆใส่ตู่พี่น้อง กับแจ่วปลาร้ามาจ้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับผมมาแซ่บๆบ่าวบ้านนาครับ จัดเป็นเมนูแกงฟักพี่น้องเครื่องในไก่ ใส่ตู่หอมเลย สดร้อนๆพี่น้องอืมแกงแบบบ้านๆเลยพี่น้องอืมฝักหวานดีครับอืมแจ่วปลาร้าครับอืมแกงใส่น้ำปลาร้านำพี่น้องหอมๆอืมอืมผักหลายพี่น้องมีลูกโดดพร้อมแกงกิน แกงกินผักพี่น้องแซ่บคักอืมอืมหวานคักพี่น้อง ฟัก ฟักอ่อนแกงใส่หัวไข่ใส่ไตไก่อืมอืม อืม อืม เมนูบ้านเฮาพี่น้องแซ่บ อืม สีผักบัวหวาน อืม แซ่บคักพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อืม หอม อืม สีผักบัว ลูกโดดแน่พี่น้อง จวดๆ แซ่บนัวๆเลย อืม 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 กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องสุดยอดเลย อืม น้ำแกงฟักก็ นัวหวานพี่น้องหวานบักฟักฟักอ่อน อืม แซ่บครับพี่น้อง นัว ผักก็หวานดี แจ่วพริกดิบนี่หมูขั่วตำใส่ ผักบัวกระเทียมพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าหอมๆ อืม แซ่บสุดยอดเลยอาหารบ้านนาเราพี่น้อง อืม ผัก ลาวใส่พี่น้อง ผักบัวผักอีตู่พี่น้องหอม อืม อืม แซ่บบ่ค่อยเลยครับ สุดยอดเลยเมนูอีสานบ้านนาเรา อืม อืม แซ่บแรงพี่น้องโอ้ยบางที สดร้อน อืม โอ้ แซ่บคักอีหลีครับ อืมอืม นี่ก็จวดๆแล้ว อืม โอ้ย สุดยอดครับเมนูนี้พี่น้อง แกงเครื่องในไก่ใส่บักฟัก ใส่ผัก บัว ใส่ผักบัวใส่ผักอีตู่หอมพี่น้อง แกงใส่น้ำปลาร้าตำตะไคร้ บักพริกใส่พี่น้องหอมๆใส่ใบมะกรูดนำ กับแจ่วปลาร้ามาจ้ำข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆเมนูบ้านเราพี่น้อง แกงไก่ใส่บักฟักมาฝากพี่ตอนน้องครับผม แซ่บหลายครับผม เอาก่อนจากลากันคือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel พี่น้อง ขอบพระคุณ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ